สวัสดีค่ะอ้อมค่ะ
สวัสดีครั บ อิดครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมกับรถยนต์นะคะที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ค่ะของ Mazda ซึ่งเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เอส ยู วี นะคะ นั่นก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองค่ะ
ครับผมในส่วนของเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับมีจัดจำหน่ายในบ้านเรานะครับทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ
ค่ะ
รุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่นตัว C นะครับราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ค่ะ
และส่วนตัวรองขึ้นมานะครับเป็นตัว S นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมในส่วนของตัวท็อปสุดนะครับพี่ใหญ่ของเขาเลยตัว เอส พี นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับและส่วนของสีนะครับคุณอ้อมมีสีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ สีที่เรามีจำหน่ายนะคะในบ้านเรานะคะก็คือจะมีทั้งหมด เจ็ด สีค่ะ สีแรกนะคะจะเป็นสีแดง Soret Kitten นะคะ ต่อมาค่ะเป็นสีเทา Machine Grey สีเทานมนะคะ สีเทานมโพลีแล้วก็สีน้ำเงิน Deep Kitten Blue ค่ะ สีดำ Jet Black สีขาว Snowflake White Pearl นะคะ แล้วก็สีเงิน Sonic Silver ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะพี่อิด
ครับผมในส่วนของเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ค่ะ
สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับคุณอ้อม
ค่ะ
ในส่วนของตัวพิเศษของตัวตัวเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นช่วงล่าง
ค่ะเป็นแบบ
ของ
จี วี ซี Plus ค่ะพี่
โอเคครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นการควบคุมการขับขี่แบบอัจฉริยะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูจากด้านหน้ากันนะครับผม
ค่ะ ไฟหน้าค่ะพี่อิดในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แบบอัจฉริยะในรุ่นของ เอส พี นะคะ ในส่วนของ เอ่อ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทุกรุ่นเนี่ยจะสามารถปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติได้ เพียงแต่ว่าในรุ่นของ เอส พี อะค่ะ จะเพิ่มในส่วนของความอัจฉริยะแยกอิสระซ้ายขวา ในส่วนของการเปิดปิดปรับระดับไฟสูงไฟต่ำแบบอัจฉริยะค่ะ จะไม่รบกวน เอ่อ รถที่สวนเลนนะคะ แล้วก็ควบคุมไฟหน้าไม่ให้ไปสะท้อนกับคันที่เราตามอยู่ด้วยค่ะ
ครับผมเอกลักษณ์สำคัญที่สุดของ Mazda นะครับก็คือของเส้นสายในแง่ของการออกแบบนะครับยังเน้นในส่วนของ
ค่ะ
Kodo Design ในส่วนของด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ
ค่ะ
Signature Wing นะครับรองรับจากไฟหน้านะครับมาพร้อมกับ
ใช่ค่ะ กระจังหน้า
กระจังหน้าแบบ Piano Black นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ส่วนของโลโก้ก็จะมีเรดาร์นะคะ ที่สามารถช่วยเว้นระยะห่างกับรถคันหน้าได้ แล้วก็ช่วยหยุดรถอัตโนมัติได้อีกด้วยค่ะพี่
ครับผมที่สำคัญที่สุดมาพร้อมกับกล้องครับสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีกสี่จุดครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็น เอ่อ ไฟเลี้ยว
ใช่ครับพร้อมกับไฟ
ค่ะ
daytime นะครับ rainy lamp
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมในส่วนของด้านข้างกันเลยไหมคะพี่
โอเค ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับในส่วนของ ด้านล้อยางนะครับมังมาด้าให้ในส่วนของตัว
ค่ะ
C เป็นขนาดขอบ สิบหก นะครับ ตัว S และ เอส พี เป็นขนาดขอบ สิบแปด นะครับ เป็น สองหนึ่งห้า นะครับ ทับ ห้าห้า ขอบ สิบแปด นิ้วครับ สังเกตจากด้านความความกว้างของหน้ายางครับ ดูจะใหญ่ยิ่งขึ้น เพื่อให้รองรับในเรื่องของพื้นถนนของบ้านเรา แล้วก็ความนิ่มนวลของตัวรถได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างครับ กระจกมองข้าง
ค่ะ
มีไฟเลี้ยวเส้นสายสวยงามเลยครับ ที่สำคัญด้านข้างยังมีพร้อมๆกับ
ใช่ค่ะ กล้อง
กล้องมองข้างด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในของการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับผม
ใช่ค่ะ จะสังเกตว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ย ตัวถังเนี่ยจะออกแบบมาให้เล่นกับแสงได้ด้วย
ใช่
ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ต แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผม
ค่ะ
ในเรื่องของประตูท้ายเป็นไงครับคุณอ้อม
ในส่วนของประตูท้ายค่ะ รุ่น S แล้วก็ เอส พี จะเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ เพียงแค่กดปุ่มสัมผัสนะคะ ประตูท้ายก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลย แล้วก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ กันหนีบให้อีกด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับนะคะ ตามการใช้งานได้อีกด้วยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวมาดูจากด้านในอีกทีนึงนะครับ
ปึ๊บ
ครับผมด้านในจะมีในส่วนของยางอะไหล่นะครับ พร้อมกับซับวูเฟอร์ของเครื่องเสียงลำโพง
ค่ะ
Bose นะครับ
ใช่ค่ะ
การเก็บวางค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับนี่นะครับผมเป็นกล้องมองหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก หก จุดนะครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่มความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยครับ
ค่ะ
รองรับน้ำมันถึง อี แปดสิบห้า นะครับสามารถลูกค้าสามารถที่จะเรียกเติมได้หลายช่องทางนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลูกค้าเลยครับ
ใช่ค่ะ
ไปชมจากด้านในกันต่อดีกว่านะครับ
ค่ะพี่ค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมภายในรถกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ปึ๊บ นะคะ ในส่วนของวัสดุเบาะหนังต่างๆนะคะ ภายใน ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะใช้เป็นลักษณะเหมือนสีทูโทนนะคะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ คู่กับสีน้ำตาลนะคะ ก็ให้ความรู้สึกหรูหราโอบกระชับนะคะ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทุกอย่างเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความนิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ มัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ทำงานควบคู่กับ Mazda Radar Cruise Control แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น ระบบในส่วนของการเปิดปิดการใช้งานต่างๆนะคะของ iActive Sense แล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด สิบ ทิศทางนะคะ ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ Memory ตำแหน่งผู้นั่งได้อีก สอง ตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียง รุ่น เอส พี เนี่ยเราจัดเต็มมาในส่วนของเครื่องเสียง Bose นะคะให้ลำโพง สิบสอง ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของรุ่นอื่นๆเนี่ยใช้ลำโพง แปด ตำแหน่งนะคะ และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะก็มาตรวัดการแสดงผลข้อมูลการขับขี่นะคะ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะคะขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็ในส่วนของ แสดงการข้อมูลการขับขี่นะคะบนกระจก windshield อีกด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะเรารองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อการใช้งานนะคะระบบนำทาง Navigator หรือว่าแอปพลิเคชันการฟังเพลงต่างๆได้ง่ายเลยนะคะเพียงแค่เสียบสายนะคะแล้วก็ในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อ่ะจัดเต็มในเรื่องของระบบความปลอดภัยแบบครบครันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยนะคะที่มีถุงลมคู่หน้านะคะถุงลมด้านข้างม่านถุงลมแล้วก็ถุงลมบริเวณหัวเข่าค่ะมาให้ด้วยกันถึงเจ็ดตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมทางด้านผู้นั่งผู้โดยสารนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาต่อในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับผมหน้าจอนะครับเป็นแบบ Center Display นะครับให้หน้าจออยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับการทำงานของหน้าจอตัว Center Display นะครับทำงานควบคู่กับตัว Center Commander นะครับการควบคุมของความบันเทิงทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นการควบคุมของเครื่องเสียงนะครับการตั้งค่าความปลอดภัยของตัวรถในเชิงป้องกันอะไรหลายๆอย่างจะอยู่ที่ตัวนี้ทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าครับผมเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับออโต้โฮนะครับ ที่ตัวของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ให้แอร์มาแบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวาตำแหน่งของผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยสามารถแยกความเย็นได้เลยซ้ายขวานะครับที่สำคัญในการออกแบบของตัวคอนโซลกลาง ค่อนข้างจะออกแบบมานิ่มนวลครับ สามารถ เท้าได้ทั้งซ้ายและขวาทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าเพราะว่าออกแบบมาค่อนข้างจะเต็มนะครับที่สำคัญในส่วนของด้านในนะครับ ค่อนข้างจะกว้างมากเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ iPad mini เนี่ยใส่ได้สบายเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในจะมีในส่วนของ ยู เอส บี นะครับสามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี ได้จากทางด้านนี้เลยหรือว่ารองรับ ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว เอส พี ตัวท็อปนะครับมาพร้อมกับตัว Sunroof ในการใช้งาน Sunroof ค่อนข้างจะง่ายมากเพียงปลายสัมผัสนะครับ กดเพียงหนึ่งครั้งมันก็สามารถเปิดทันที นะครับ เปิดเสร็จแล้วเวลาปิดนะครับ เราก็สามารถจะปิดได้เลย ครับผมในการออกแบบของคอนโซลกลางนี่นะครับสังเกตจากด้านหน้านะครับจะมีช่องของการวางกุญแจค่อนข้างจะกว้างใหญ่สามารถวางมือถือก็ได้แล้วก็ที่สำคัญ ตำแหน่งของแก้วน้ำมีการย้ายจากด้านหลังไปไว้ด้านหน้าเพื่อสะดวกในการใช้งานจริงๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังกันเลยนะครับผม
พอเราลงมานั่งข้างหลังก็ พอได้ไหมคะพี่
กระชับดีมากครับ ค่อนข้างจะนั่งสบายแล้วก็วัสดุของเบาะเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่า คือวัสดุภายในมันค่อนข้างพิถีพิถันเนาะ
ครับผมด้านกลางก็มีในส่วนของ
ใช่ค่ะ ตรงกลาง
ที่พักแขนขนาดใหญ่พร้อมกับช่องวางแก้ว
ค่ะ
ที่สำคัญมีหัวหมอนของแถวที่สามมาให้ด้วยนะครับ
หัวหมอน อ่าใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ทุกรุ่นของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็จะใส่ในส่วนของแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะคะ ก็ให้ความสะดวกสบายตลอดการเดินทางเลยค่ะพี่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน การพับเบาะเป็นยังไงบ้าง
ที่การพับเบาะเนาะ โอเค
สี่สิบหกสิบ เป็นยังไงบ้างครับผม
ได้ค่ะ ด้านของอ้อม หกสิบ ค่ะพี่อิฐก็เพียงแค่กดปุ่มนะคะ
โอเค
ก็สามารถที่จะพับเบาะแล้วก็ขนสัมภาระได้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองเปิดด้านท้ายดูนะครับ
ค่ะพี่
อือหือถือถือว่ากว้างขวางมากๆครับผม
โอ้กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อมูลที่เราสองคนนะคะ ได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลกันในวันนี้ก็เป็นแค่เพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ
คุณลูกค้าสามารถเข้ามานะครับสัมผัสตัวรถนะครับพร้อมกับทดลองขับได้ที่ มาสด้า เจ พี สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับถนนเลียบด่วนรามอินทรานะครับผม
ค่ะ และหากลูกค้านะคะต้องการจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อเรานะคะ ได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นให้ไว้ตามนี้ได้เลยค่ะ และยังไงในวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ